เนี่ยลองตอนนี้ที่เราเป็นอยู่เราอาจจะลองทำดูนะสบายขึ้นนะครับ ก็
เป็นท่า
stretch หลังหน่อย ตัวตรงนะหลังพยายามตรง เพื่อเหยียบกล้ามเนื้อหลังนะครับ แล้วก็อาจจะทำ hip rolling หน่อยนะ
ค้าง ไว้
นะครับ
ค้างไว้ก็นับ1
หลัง
ถึง 10
ลองทำก็ได้นะต้นลองทำเลย ลองทำดูเลยตัวตรงนะ
เข่าเหยียดตรงนะครับ
Stretching นะ ต้องปลายเท้าหรือเปล่า
นะแต่ของต้นผมว่าถ้า hip rolling จะช่วย นอนแล้วก็ตั้งขาขึ้น ตั้งอันนี้ก็ได้ เพื่อ
Oh my god
ขาไขว้กัน ต้นลองนอนลงดูแล้วก็พลิกไป
แดงหรือเปล่า
ตัวลงไปเลยตัวลงไปเลย แล้วก็พลิก
ทำกันอยู่ที่บิดตัว
ใช้มืออีกข้าง
ใช่ ใช้มืออีกข้างมา stretch
ใช้มือข้าง
ตึงไหม
กดลงมาเลย
กดลง ตึงไหม ตึงไหม อย่าแรงนะคืออย่างที่บอกว่าตึงแล้วจนไม่สบายคือจุดที่เราต้องการแม้แต่เดี๋ยวถ้าคอ
หลังมันจะกรึบกรึบ
ผมคิดว่า
เกี่ยวกับตีกอล์ฟด้วยผมตีกอล์ฟ
ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยคือเราอาจจะมีจุดอ่อนอยู่นะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเราคลายท่านี้เบาๆ แล้วเพิ่มความแข็งแรงของหลังคือถ้าสมมุติความแข็งแรงของหลังถ้าเราพูดง่ายสุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเหยียดอันนี้ก่อนท่านี้ท่าที่หนึ่งและท่าที่สองอาจจะทำท่านี้โทษนะ อย่างนี้ แล้วก็โยกขาไปมาเบาๆ เพื่อให้แผลเป็นตรงนั้นเนี่ยคลายก่อนชายนอนไปแล้วก็นึกออกไหมท่าที่หนึ่งท่าที่สองเบาๆนะอย่าแรงค่อยๆตึงไหม
พอมาด้านนี้จะตึงแต่พอด้านนี้ไม่ครับแต่พอมาตรงนี้จะจี
ค่อยๆค่อยๆทีละนิดไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของหลังการเพิ่มความแข็งแรงของหลังเนี่ย ถ้าสมมุติถ้าเราตีกอล์ฟอยู่ด้วยเนี่ยถ้าหลังแข็งแรงจะตีกอล์ฟดีขึ้นมันต้นไผ่แข็งแรง แต่จริงๆหมายถึงทุกอย่างด้วยนะถ้าร่างกายแข็งแรงแม้แต่ถ้าเราจะ acting อะไรก็ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น เพิ่มความแข็งแรงของหลังถ้าสมมติเราทำใน floor exercise ก็อาจจะใช้กดหลัง multifidus นะกดหลังแล้วก็ยกขาขึ้นเบาๆ ตอนนี้ไม่ใช่ใช้กล้ามท้องอย่างเดียวนะใช้กล้ามหลังอยู่ด้วยเรากดหลังแล้วยกขาขึ้น เพราะถ้าเราทำสามท่าทวนอีกทีนะท่าที่หนึ่งนะ แล้วก็บิด ถึงจุดที่รู้สึกไม่สบายแล้วก็ ถูกต้องกดหลังแล้วยกขาขึ้น นะนี่ท่าที่หนึ่งนะ ลองค่อยๆทำเพราะเราอาจจะมีแผลเป็นอยู่เพราะฉะนั้นท่านี้ก็เป็นท่าเหมือนกระดัดจัดกระดูกตัวเอง ค่อยๆทีละนิดเนี่ยเหมือนกับค่อยๆคลายนึกออกไหม ท่าที่หนึ่งท่าที่สองแล้วกดหลังแล้วยกขา สามท่าลองทำ นะเดี๋ยวจะแอบดูว่าก่อนนอนทำหรือเปล่าก็10 ที <laughs> แล้วอีกอย่างถ้าง่ายสุดนะก็คือลงน้ำแล้วไปเดินในน้ำ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อหลัง เนี่ยเห็นพี่เอกเขาลุกนะลุกถูกต้องเลย นะเพราะบางทีเรายังคิดว่าเราอายุน้อยไปซ้อมเนี่ยเห็นลุกบางทีพรวดเลยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อบางทีซึ่งตึงอยู่เพราะลุกตะแคงถ้าจากพื้นเนี่ยลุกที่ถูกต้องพี่เอกทำให้ดูอีกทีสิครับ นะจะลุกเหมือนโยคะคืองอขาข้างนู้นขึ้นสมมติจากพื้นปั๊บ แล้วก็ดันตัวขึ้นมา นึกออกไหมเพราะถ้าเราขึ้นอย่างนี้เลยมีมาแล้วนะวัยนี้ก็มีขึ้นปึ๊กเด้งเดี้ยงมาแล้ว ต้องหิ้วมาโรงพยาบาลเลยเพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเพราะฉะนั้นลุกตะแคงอย่างโยคะเราจะให้ลุกตะแคงแล้วก็งอขาแล้วก็ดันขึ้นมาซึ่งคนสูงอายุก็ยังทำได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราฝึกก็จะช่วยฝึกลุกให้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตะกี้เราก็ได้เหยียดตรงนี้เหยียดหน้าแข้งแล้วจากที่เอกทิ้งมาด้วยแล้วก็หลัง สามท่าง่ายๆท่าที่หนึ่ง เพื่อบิดไอ้ตรงนั้นอาจจะมีพังผืดแผลเป็น นะเมื่อกี้ที่เห็นแน่นอนคือตอนที่ต้น แอนเนี่ย แอนโดยใช้สะโพกมากกว่าหลังคือไม่ได้โค้งพูดง่ายๆคือทำสะพานโค้งแล้วอาจจะเป็นโค้งที่สะโพกมากกว่าโค้งที่หลังนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราคลายตรงนั้นก่อนสองท่าสามท่าจำได้ไหมท่าง่ายสุดโยกขาไขว่ขาแล้วก็พลิกนะพลิกไปแล้วก็กดหลังยกขาแล้วถ้ามีโอกาสลงน้ำก็ให้น้ำปริ่มอกเนี่ยเดินไปเดินมาแม้แต่ถ้าออกจากบ้านหน่อยก็ build up muscle อย่างนี้ได้ โอเคนะจากปัญหาทั่วไปเกรฟก็กลับมาละ ก็นะนี่มี สำหรับเรื่องปวดเมื่อยเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอันที่เราจะพูดอยู่แล้วปวดเมื่อยข้างบนเนี่ย เพราะอย่างไรก็ตามส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกมานอนบางทีมานอนหมอนผิดแบบซึ่งเดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่งแต่เราจะพูดเรื่องสัก 2-3 อันเกี่ยวกับ สมรรถภาพร่างกายกับการร้องเพลง ตอนนี้โดยทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าทางการแพทย์นะที่จะช่วยเรื่องให้เรา คุณภาพของเสียงดีขึ้นเนี่ยเรื่องหนึ่งคือความฟิต ถ้าสมมติเราร้องเพลงแล้วติ แดนด้วยเต้นด้วย acting ด้วยเนี่ยจบเพลง 3-5 นาที แล้วคนอื่นมาร้องคั่น 3-5 นาทีเรายังเหนื่อยหอบอยู่เลยนะ คิดว่ารอบหน้าจะร้องทันไหมก็คือไม่มีทางเปล่งเสียงได้แล้วคือเราไม่ฟิตเพราะประเด็นแรกแน่นอนคือถ้าใครไม่ฟิตซึ่งอันนี้คงพัฒนาในนี้ไม่ทันแล้วเพราะความฟิตเนี่ยต้องใช้ความต่อเนื่องก็คือการที่เราวิ่ง ให้แข็งแรงขึ้นอันนี้หมายถึงว่าเป็นคำแนะนำสำหรับอีกหน่อยต่อไปในอนาคต เพราะจะเห็นถ้าเราไปดูนักร้องแบบชีพเขาต้องให้ฟิตพูดง่ายคือถ้าไม่เหนื่อยเนี่ยมันต้องดีอยู่แล้ว ถูกไหมนะเราเห็นบางคนแสดงได้หลายๆรอบแล้วร้องต่อกันนะก็3เพลง lip sync 1 3เพลงก็คือยังฟิต นะนั่นแหละคือผมว่ามีทางที่จะร้องได้ตลอดยาวแต่ถ้าเราตอนนี้มีใครมีไหมเพศร้องจบเล่นเสร็จคนอื่นขั้นไปแล้วเรา <laughs> ยังหอบอยู่เหนื่อยเลยแล้วคนนั้นไม่ฟิตนะไม่ความฟิตนี่มีผลต่อการสมรรถภาพร้องเพลงอยู่แล้วมีผลต่อเกือบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือซึ่งอันนี้อีกหน่อยอนาคตต่อไปถ้ามีโอกาสความฟิตก็คือการที่เราวิ่งให้เหนื่อยขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะเหนื่อยน้อยลงนั่นคือประเด็นที่หนึ่งความฟิตประเด็นที่สองที่อยากพูดซึ่งเป็นความปวดสะบัดด้วยคือในอดีตเนี่ยมีนักร้องโอเปร่าจริงๆเขาเริ่มจากนักเล่านิทานเล่าละครชื่ออเล็กซานเดอร์ นะครับอเล็กซานเดอร์นี่เป็นชาวออสเตรเลีย นะครับที่เขาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จกับการเล่าเรื่องคือเขาจะเล่าละครนะแต่ต้องเล่าสดแล้วต้องไม่มีไมโครโฟนนะเมื่อก่อนคือต้องเล่าแล้วเปล่งเสียง ทั้งโรงละครเลยไม่ต้องคิดว่าเขาต้องใช้พลังงานขนาดไหน นะเขาไม่สำเร็จเลยคือยิ่งทำยิ่งแหบนะจนเขาคิดว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรเขาคิดว่าเกิดจากท่าทาง เขาก็เลยมาลองฝึกท่าทางตัวเองดู นะก็คือพัฒนาเอ๊ะถ้าฉันทำท่าทางให้ถูกต้องฉันจะเปล่งเสียงได้ดีขึ้นไหมปรากฏว่าเขาดีขึ้น นะแล้วเขาก็ได้ย้ายไปที่อังกฤษแล้วก็นี่100 กว่าปีก่อน นะครับคุณอเล็กซานเดอร์เนี่ยก็เปิดคลาสสำหรับเรื่อง ร้องเพลงและการเปล่งเสียงโดยจัดท่าทางซึ่งเดี๋ยวจะพูดกันนะเล่าประวัติศาสตร์ฟังนิดนึง แต่ผลว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนเรื่องเปล่งเสียงเนี่ยหายปวดคอหายปวดบ่าหายปวดสะบัก เลยจนกลายพัฒนาในเทคนิคทางการแพทย์คุณอเล็กซานเดอร์เลยเปิดเวิร์กช็อปด้านการแพทย์เสริมอีกกลายเป็นตำราเขาเรียกว่าอเล็กซานเดอร์เทคนิค นะถ้าเราดูโอเปร่าเห็นว่าเวลาเขาร้องเขาจะยืนแบบ คือคำว่ายืนเกร็งกับยืน posture คนละเรื่องกันนะไม่ใช่ยืนแข็งนะยืนจัด posture ให้ดีซึ่งเดี๋ยวพูดอีกทีเพราะฉะนั้นอเล็กซานเดอร์เทคนิคก็คือการที่เรามีจัด posture ที่ดีเนี่ยจะทำให้การใช้เสียงได้ดีขึ้นหลังจากที่เขาพัฒนาเทคนิคนี้แล้วเนี่ยเขาก็พบว่าเขาสามารถตอนหลังเข้าไปรุ่งเรืองกับการที่เล่าเรื่องของเชคสเปียร์คือไปเล่าในโรงละคร ก็คือถ้าเราดู Elizabeth in Love นะเขาเล่าเรื่องต้องเล่าเรื่องสดอะมีคนเล่าเหมือนกับเล่าเรื่องคนแสดงก็แสดงไปคนนั้นเราต้องใช้กำลังมากนะก็พบว่าเนี่ย ก็คือ posture โดยเริ่มแรกง่ายสุดเลยซึ่งเรามีอุปกรณ์ในนี้แล้วคือ ดูข้างกระจก เราเคยสังเกตไหมผมไม่รู้ว่าเราเองเนี่ยแต่ละคนบางคนนั่งนี้โดยไม่รู้ นะหรืออาจจะตึงโดยไม่รู้เลย ถูกไหมแล้วบางทีพอไปอยู่บนเวทีถ้าเกิดมัน posture มันก็จะเกิดการใช้เสียงไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเขาเริ่มจากการที่เขามองด้านข้างกระจกไม่ว่าท่านั่งหรือท่ายืนเพื่อให้ posture ตัวเองเนี่ยอยู่ในแนวที่ดีเขาเริ่มจากตรงนี้ก่อนคือจัด posture นะครับซึ่งหมายถึงว่าถ้าเราอย่างที่บอกคือถ้าเราดูโอเปร่าเนี่ยเขาจะมี posture ในการไม่ว่าจะนั่งหรือยืนหรือแสดงนะซึ่งความเห็นของเราอาจจะแข็งไปแต่เขาต้องใช้เสียงตลอด นะแต่ถ้าเรามี acting โดยรักษา posture ไม่ใช่หอมเนี่ยการเปล่งเสียงก็จะดีขึ้น นะครับตัวอย่างง่ายๆคือการนั่ง นะฮะทุกคนลองนั่งแล้วเหยียดหรือลองอีกง่ายๆโทษนะนอนก็ได้นอนแล้วลองยกมือ ลาบได้ดีไหมโอ้ต้องการที่สุดแล้วใช่ไหม ตึงไหมมีบางคนตึงไหมลองเหยียดขาไปเลยรู้สึกว่าตึงสะบักไหม มีไหมตึงไหม
ตึงอะไรครับ
ตึงสะบักแถวเนี้ย
ไม่เป็น
มีไหม แขนเหยียดตรงนะก็ถือว่าโอเคส่วนหนึ่งใช้ได้ลุกขึ้นได้เดี๋ยวนอนยาว นะ
แทงตัวลุก
ชอบทานนี้
แต่แข่งตัวลึกอย่าลืมแต่แข่งตัวลุก
ไปไปเลย
อ๋อแต่ลุกยังไงอะ ไม่ต้องลุกไงนะ
แต่แข่ง
ตะแคงตัวก่อน
แต่ละคนลุกกัน
แข่ง
ค่อยลุก
ซิทอัพเลยจ้า
แข่ง โอเคก็ดูบางคนเนี่ยโดยไม่รู้นะ ของเราก็ถือว่าโอเคเราเป็นคนที่ stretching อยู่ แนบ นอนราบเนี่ยแนบแล้วไม่สนิทเลยนะแสดงว่าตรงนี้ตึงก็มีเรื่อง posture ซึ่งถ้าดูด้านข้างคือเราเวลาดูคนอื่นก็อาจจะง่ายคล้ายๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นการที่เรายืน posture คือถ้า ในแนวที่ดีเนี่ยซึ่งบางทีเขาบอกให้แต่งเชือกแนบตัว หรือถอดเสื้อเลยเพื่อดู posture ตัวเองตั้งแต่นั่งยืนหรือนอน เพื่อรักษา posture ซึ่งอันนี้หมายความว่าถ้าเราจะมี action ก็เพราะเรื่องที่สองนอกจากฟิตเนสก็คือเรื่อง posture นะครับทุกคนลองดูว่า posture ก็น่าจะใช้ได้นะครับที่ดูไม่น่ามีปัญหาลองนั่ง บางทีเราจะต้องดูแนวคอกับบ่าด้วยว่ามันเป็นลักษณะนี้หรือเปล่าเพราะถ้าเราจัดในคนที่ปวดคอหรือที่เราเจอบ่อยๆที่เรียกออฟฟิศซินโดรมเนี่ยส่วนหนึ่งเวลาคีย์คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยโดยไม่รู้นะ ก็มีแล้วเขาดึงกันอยู่ นะถ้าที่ดูตอนนี้ก็โอเคได้ดีนะถึงระดับนี้มีไหมไม่มีนะใครนั่งนานไม่เมื่อยไม่อะไรนะ เวลายืนก็เช่นกันนี่ก็ที่เราดู posture แนวนี้พอเรายืนขึ้นก็ดูแนวนี้ด้วยลองลุกขึ้นยืนดู ที่ให้นอนละ ก็ค่อนข้าง posture ได้ดี นะ นี่เนี่ยจะรู้สึก โทษนะ คอ นิดหนึ่ง นะบางทีก็เกิดพวกคอเต่านี้ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตึงก็ได้กล้ามเนื้อพวกนี้ตึงซึ่งก็มีผลเพราะฉะนั้นการจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วมาร่วมกับการที่เราจัด posture ก็จะช่วย นะบางทีใช่ลักษณะนี้เป็นคออย่างนี้หน่อยนึง นะ โอเคแต่ดูโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งคือฟิตเนสถ้าเราไม่ฟิตพอเราสมรรถภาพไม่ดีแล้วเรื่องที่สองก็คือ posture ก็ดูใช้ได้ความฟิตคงไม่ได้วัดกันแต่อย่างที่บอกใครร้องเพลงจบเพลงละ3 นาที5 นาทีอีกเพลงหน้ายังเหนื่อยอยู่แสดงว่าคนนั้นไม่ฟิตละ แต่คงไม่ทันในเพราะความฟิตต้องใช้ 2-3 เดือนนะเรื่องที่สามที่สำคัญกับการฝึกซึ่งเราต้องฝึกอยู่แล้วคือการหายใจ นะทางการแพทย์ก็มีการฝึกการหายใจเพื่อใช้ผู้ป่วยเพราะจริงๆปอดเราเนี่ย ทำงานไม่เคย 100% เรามีช่องว่างของปอดพูดง่ายคือคนเราสามารถเอาปอดออกข้างอย่างได้ สมรรถภาพ 100% เนี่ยเราหายใจไม่เคยเต็มปอดเลยเพราะเราจะดีขึ้นไหมถ้าเราหายใจได้เต็มปอดขึ้น เพราะฉะนั้นเทคนิคการหายใจไม่ว่าโดยทางกายภาพหรือใครเคยเรียนโยคะ นะครูโยคะดีๆเนี่ยสามารถ ลินลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นนาทีหนึ่งเนี่ย8 ถึง 10 ครั้งเอง เพราะถ้าเราฝึกหายใจได้ดีก็คือเราค่อยๆเป่าลมให้ปอดขยายขึ้น คือเราเหนื่อยเสร็จปอดก็ขยายแต่ให้เราฝึกทุกวันเพราะฉะนั้นคือที่เราฝึกหายใจคือการควบคุมเสียงของร้องเพลงแต่เราพูดถึงการฝึกหายใจเพื่อให้สมรรถภาพปอดขยายขึ้นซึ่งก็จะสาธิตดูนะครับอันนี้ลอง